คนไทยออกเสียงเป็นเกสรียา คนอินเดียเรียกเป็นเกสเลีย สระเอกอไก่สอเสือ รอเรือสระเอีย เกสเรียอันนี้เป็นภาษาฮินดีเราเรียกว่าเกสรียาเมืองเกสรียานี่เจดีย์เกสรียาโยม มีความใหญ่เท่ากับภูเขาหนึ่งลูก เขาบูรณะปฏิสังขรณ์ได้เฉพาะด้านหน้า ด้านหลังยังไม่มีอะไร มีแต่ต้นไม้แต่เราก็เดินประทักษิณหนึ่งรอบนะ เป็นเจดีย์ที่สร้างก่อนในโลกก็ว่าได้ เจดีย์ทางพระพุทธศาสนานะเราไม่รวมถึงพีระมิดอะไรของทางอียิปต์อียอดอะไรนะไม่ใช่ อียิปต์อียอดนะไม่ใช่นะอียิปต์ที่ว่าไอของไออะไรที่เป็นสามเหลี่ยมพีระมิดอะไรนั่น อันนี้เป็นเจดีย์ทางพุทธศาสนาแห่งแรกของโลกโยม ก็คือเจดีย์เกสรียา เป็นรูปทรงโอคว่ำคล้ายๆกับ องค์พระปฐมเจดีย์โยมจะเป็นโอคว่ำข้างบน บนรอบเจดีย์มีพุทธรูปทั้งหมด 84,000 องค์เข้ากับ 84,000 นวขันธ์ คนที่สร้างก็คือกษัตริย์ลิชวีเพื่อบรรจุบาตรที่นางอัมพปาลีได้รับจากพระพุทธเจ้า ทำไมอัมพปาลีต้องได้บาตรเพราะว่า ถวายวัดสุดท้ายในพรรษาที่ 45จะว่าวัดอัมพปาลีคือวัดมะม่วงสวนนางอัมพปาลีนะ หญิงงามเมือง ที่เต้นรำแบบอัมพปาลีสวยที่สุดจนกระทั่งปัจจุบันนิยม วัดไทยพุทธยางยังอนุรักษ์ไว้อยู่พระธรรมโพธิวงศ์เอามาเต้นทุกปี ช่วงปีใหม่ของอินเดีย <coughs> คนมาดูเยอะมากนะคนมาดูเยอะมากแต่ก่อนจะเป็นอย่างนี้นะ กุกคลักอย่างนี้แหละเดี๋ยวเขาปรับปรุงใหม่เขาก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆโยม จะทำรอบเจดีย์ เดินมาเรื่อยเดินฟังบรรยายไปอย่างนี้แหละโยมคุยกันไปด้านนี้เราจะไปด้านหน้าถ่ายรูปด้านหน้าที่มีพุทธรูป หลายองค์ที่คอขาดคอหักเนี่ยนะ ที่เหลืออยู่ประมาณ30องค์จาก 84,000 องค์นะโยม รอบเจดีย์หมดนี่แหละ
อ๋อที่เห็นเป็นช่องๆใช่ไหมคะพระอาจารย์
ช่องใช่ใช่ช่องจะเป็นอยู่ช่องข้างบนจะบนฐาน
อ๋อที่ประดิษฐาน อ๋อเจ้าค่ะ
ลักษณะองค์พระปฐมเจดีย์โยม พระปฐมเจดีย์โสพระโสนะพระไอโสนะวรมาก็เอาต้นแบบมาจากนี่แหละโยม แต่จะทรงองค์ปฐมเจดีย์ก็คือข้างบนแต่ตัวฐานนี่ไม่ใช่นะตัวฐาน อินเดียเกิดแผ่นดินไหวบ่อย โดยเฉพาะปี 2475 เจดีย์ข้างบนอาจจะพังลงมาก็ได้นะ ทั่วอินเดียนะโยม 6.8 ลิตรปี
คืออะไรไม่เอาแล้วอ่ะ
2475 โบราณสถานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าหรือเกี่ยวข้องกับศาสนาอื่นพังลงมาเยอะมากนะ
ไม่เอาอะไรทั้งนั้น
โดยเฉพาะเขตราชคฤห์ที่เป็นภูเขา นั้นเสียหายมาก ไกด์นาลันทาเขาเล่าให้ฟังนะกับราชคฤห์ เสียหายมากพระอาจารย์วิเชียรก็ว่าใช่ เสียหายมากคือราชคฤห์กรมโบราณคดีชาวอินเดียมาดู มาซ่อมแซมดูแลต่างๆพอรัฐอาหารเป็นรัฐยากจน
ตรงนี้ ก็มาถึงสถานที่
ก็ต้องใช้เวลา
เจดีย์เกศยาที่ได้ บรรจุบาท ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
นะ
ตอนนี้คณะของ
ไม่ถ้าเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าไม่มีเสียหาย
ชมรม เสียงธรรมจากชาวพุทธ
ใช่ 6 ครั้ง
ก็ได้เดินทาง
จะไม่เสียหายถ้าเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า
มากราบนมัสการ
สั่นเหมือนกับให้รับความรู้สึกเฉยๆ
แล้วก็เวียนประทักษิณ
ไม่ได้เสียหายเหมือนกับเปอร์เซียตุรกีที่เราเห็นใน ข่าวนะคนละอย่างกันโยมพระพุทธเจ้าจะไม่เดือดทำให้ใครเดือดร้อน
หนึ่งรอบ ก่อนที่จะไป
ต้องนึกถึงความเมตตาตรงนั้นด้วยโยม
ทานอาหาร
ต้องเข้าใจตรงนั้นนะแต่ถ้าไอ้อย่างเปอร์เซียตุรกีคือว่าแผ่นดินไหวแบบอากาศแปรปรวนไง แล้วก็ผู้มีฤทธิ์ก็อาจจะเสียหายมั่งเพราะว่าไม่เหมือนพระพุทธเจ้าโยม ไม่เหมือนพระพุทธเจ้า เราไปถ่าย
เบ็ดมันจะหมดแล้ว
เราไปยืน